สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ เพื่อนๆที่ชอบหอยเหมือนกันนะครับ วันนี้ ฟาร์มหอยของบ่าวญ๊อก็จะได้อัปเกรดนะครับ เพราะเมื่อคืนนี้ฝนตกหนักมากนะครับวันนี้ก็จะมาอัปเกรดดูนะครับ คือบ่อเนี้ยนะครับก็เป็น บ่อที่ฟักตัวอ่อนนะครับขยายกำลังฟักตัวอ่อนครับเห็นไหมครับ ตัวเล็กๆครับอาจจะมองไม่เห็นเท่าไหร่นะครับ เห็นไหมครับแล้วก็ตัวแหนนะครับเนี่ย ครับ เนี่ย ตัวเล็กๆนะครับ เนี่ย กำลังฟักตัวอ่อนนะครับ บ่อที่1นะครับอันนี้คือบ่อที่2เนี่ยเขากำลังฟักเหมือนกันนะครับ กำลังแตกตัวอ่อนนะ ได้ 4-5 วันแล้วนะครับบ่อนี้ นะฮะ ได้3วันนะครับได้3วันมี3ตะกร้านะครับอันนี้ก็ยังไม่ ฟักตัวออก นะครับ ตัวนี้ก็จะฟักเป็นบางตัวแล้วนะครับ นี่คือบ่อนี้ มี10บ่อนะครับ เห็น3บ่อแล้วอันนี้ บ่อนี้ก็ได้2อาทิตย์ละ2อาทิตย์3อาทิตย์นะครับดูตัวอ่อนนะครับ จะเห็นได้ชัดเลยนะครับ นะครับ กำลังโตกันนะครับ ตัวกำลังโต แดดจัดนะครับ เห็นไหมครับ ก็จับกันไปทั่วเลยนะครับ อันนี้ได้ 2-3 อาทิตย์แล้วนะครับ อันนี้ก็คือ บ่อแหนนะครับ เวลา ให้อาหารก็มาเอาแหนจากตรงนี้ไปนะครับบ่อนี้เป็นบ่อแหน อันนี้ก็ฟักตัวอ่อนเหมือนกันครับ เห็นไหมครับ ตัวหอยครับ ก็เหลืออีกไม่เยอะนะครับเหลืออีก2ตะกร้านะครับ กำลังฟักตัวอ่อนอยู่เหมือนกัน ทางโน้นนะครับเยอะเลย บ่อนี้ก็เป็นบ่อ พ่อแม่พันธุ์นะครับ กำลังให้อาหารอยู่นะครับ ชอบกินมะม่วงสุกกันนะครับ อันนี้คือพ่อแม่พันธุ์นะครับ ตอนนี้กำลังให้อาหารอยู่ กินมะม่วงสุกนะครับ อันนี้กำลังให้ เย็นนี้ก็จะกินพวกแหนนะครับประเภทแหน ขยับมาบ่อนี้ก็เพิ่งเปลี่ยนน้ำนะครับเปลี่ยนน้ำ อันนี้ก็เพิ่งให้กินอาหารเหมือนกันนะครับ อันนี้คือเป็นบ่อของหอยสนิมนะครับคือแยกบ่อ กำลังให้น้ำนะครับ เพิ่งเปลี่ยนน้ำเสร็จ อันนี้คือบ่อสนิมนะครับเมื่อกี้ เนี่ยเป็นของบ่อสีทองนะครับ อันนี้พ่อแม่พันธุ์นะครับ อันนี้ก็เป็นบ่อ เมื่อสักครู่นี้ก็คือกำลัง ขุนนะครับกำลังขุนให้เป็นพ่อแม่พันธุ์ กำลังกินอย่างหนักหน่วงเลยนะครับ ให้ดูเมื่อกี้นะครับ กำลังกินอย่างหนักหน่วงเลย นะครับ กินเยอะมากพวกนี้นะครับ ขยับมาด้านนี้ก็เป็นบ่อแหนเหมือนกันนะครับ บ่อแหน ให้อาหารอย่างเต็มที่นะครับ ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวยังไงจะอัปเกรดให้ดูใหม่นะครับ สำหรับคนชอบหอยก็กดติดตามด้วยนะครับ กดแชร์กดหัวใจกดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ